สวัสดีครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็มาพบกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำสำหรับเดือนพฤษภาคมนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ เบื้องต้นอยากให้มาดูในภาพใหญ่ก่อนนะครับ ในกราฟ Day นะครับ จากจุดที่เบรกขึ้นไปในโซน หนึ่งหกเจ็ดห้า โซนนี้นะครับ หนึ่งหกเจ็ดห้า โซนนี้ แล้วก็แรลลี่ยาวขึ้นไปเลยนะครับ ที่ขึ้นไปทำ high ที่โซนนี้นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ หลังจากนั้นก็มีการปรับฐานลงมา แล้วก็แรลลี่ขึ้นไป แรลลี่ขึ้นไป แล้วก็ยังอยู่ในโซนนี้ครับ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถ้ามองเป็นลักษณะหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะมองเป็นภาพหยาบๆก็คือเราจะเห็นภาพนี้ครับ การขึ้นไป ย่อปรับฐาน ขึ้นไปเบรก จุดนี้ครับ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ย่อปรับฐาน มาที่ เส้นเดิมครับ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ตรงนี้เราจะใช้เป็นอะไรครับ แนวรับหลังจากการเบรกขึ้นไป แล้วก็มีการย่อปรับฐานลงมาทดสอบไฮเดิมจุดนี้ ดังนั้นถ้าอาทิตย์นี้นะครับ ทองไม่ได้หลุด หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ก็มีโอกาสว่าการ sideway ตรงนี้เป็นการ sideway เพื่อสะสมพลังเพื่ออะไรครับ เพื่อขึ้นต่อ ที่จะ break high break high เดิมนะครับ เส้นนี้ สองศูนย์เจ็ดสี่ นะครับ break high เดิม ดังนั้นอาทิตย์หน้านะครับ ดูว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ดูข่าวอะไรก็ตามนะครับ ดูอย่าให้หลุด หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ อ่า อันนี้คือกลยุทธ์ของเรานะครับ ถ้าหลุด หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ อาจจะต้องปรับหน้าเทรดมาดูที่แนวรับ หนึ่งเก้าสามสอง แล้วก็ หนึ่งแปดหกศูนย์ นะครับ ในเบื้องต้นก็ดูประมาณนี้ก่อน แต่เมื่อไรถ้ามีการหลุด หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ลงมาเมื่อไรก็ตามนะครับ กลับมายืนเหนือ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ได้ ก็ ให้เติม buy นะครับ เติม buy มากกว่า sell หรือจะ เน้นเทรดหน้า buy นะครับ อันนี้คือภาพใหญ่ในกราฟ Day นะครับ ให้เรามาดูกราฟรายชั่วโมงนะครับ ทองคำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ปิดประมาณโซน หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ โซนนี้นะครับ แล้วหลังจากที่เปิดวันจันทร์ก็มีการ ทุบลงมา แต่ก็ไม่ถึง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ อยู่ที่โซน หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า แต่เราก็ยังใช้แนวรับเส้นนี้อยู่นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็มีการสวิงขึ้นไปลงมาขึ้นไปลงมาขึ้นไปลงมา โดยทำไฮไว้ที่โซน สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ดังนั้นโซนนี้ก็ยังถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญอยู่นะครับ ดังนั้นการสะสมพลังโซนนี้นะครับ ที่ยังไม่หลุดแนวรับเส้นนี้ แล้วก็ยังไม่หลุดแนวรับสำคัญ หนึ่งเเก้าเจ็ดศูนย์ เราก็ยังให้น้ำหนักที่หน้า buy อยู่นะครับ โซนนี้ถ้าทองคำยังสามารถที่ยืนได้ตลอดอาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้ ซึ่งจะมีข่าวสำคัญค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ยังให้น้ำหนักที่ฝั่ง buy นะครับ ก็บริหารหน้าตักดีๆนะครับ ว่าเราจะวางเงินเท่าไหร่แล้วออกล็อตเท่าไหร่นะครับ ก็เผื่อโซนสวิงของเขาด้วยนะครับตราบเท่าที่ยังเทรดเหนือ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เรายังเน้นเทรดหน้า buy นะครับ แล้วก็อาทิตย์หน้าก็ลุ้นการเบรกเส้น สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ให้ได้นะครับ การที่จะเบรกขึ้นไปถ้ามีจังหวะที่ย่อปรับฐานลงมานะครับ เรียกว่า retrace นะครับ ก็เป็นโอกาสที่เข้า buy อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ใช้โซน หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็โซน สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ถ้ามีการเบรกก่อน แล้วก็รอการย่อปรับฐาน ก็ใช้จังหวะนี้ในการเข้า buy นะครับลุ้นการแรลลี่ทดสอบ สองศูนย์ห้าศูนย์ เบรกขึ้นมาได้ก็จะมีโซน สองศูนย์เจ็ดศูนย์ หรือ สองศูนย์เจ็ดสี่ แล้วก็การทำ New High นะครับ ภาพรวมสำหรับทองคำก็ประมาณนี้นะครับ มาดูตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคในช่วงวันอังคาร หรือตัวเลข จี ดี พี นะครับ แล้วก็ตัวเลข พี ซี อี นะครับ ที่ออกมาล้วนแล้วแต่ออกมาภาพรวมนะครับ ดูรวมๆเป็นการออกมาในทิศทางที่ดอลลาร์จะแข็งค่า แล้วก็มีโอกาสที่ทำให้ทองคำปรับฐาน ดังนั้นพอเราดูภาพนี้นะครับ แล้วย้อนกลับมาดูที่ราคาทองคำนะครับ เราจะเห็นว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาที่มีตัวเลขทางเศรษฐกิจที่กดดันตลอดเลยนะครับ กดดันตลอดว่าดอลลาร์แข็งค่าเศรษฐกิจทางสหรัฐอเมริกาจะดีนะครับ ก็ทำให้ทองคำเป็นยังไงครับ ลงนะครับ แต่แนวรับสำคัญคือ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ก็ยังรับอยู่ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะให้แนวรับโซนนี้เป็นแนวรับที่แข็งแกร่งตราบเท่าที่ยังไม่หลุด หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เราจะให้น้ำหนักโซนนี้เป็นแนวรับสำคัญ ซึ่งก็อยู่ในโซน ฟิโบนัชชี หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังอยู่ในโซนนี้ตราบเท่าที่ยังไม่หลุดโซนนี้เราก็ยังคงมองขาขึ้นนะครับ ยังให้น้ำหนักฝั่ง buy อยู่ แต่ถ้าอาทิตย์หน้าเกิดมีอะไรผิดพลาดนะครับ มีการทุบหลุดโซนนี้ลงมานะครับ เราก็จะปรับหน้าเทรดครับ จากหน้า buy เป็นหน้า sell นะครับ ดังนั้นเผื่อแผนสำรองไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นที่เราไม่คาดคิดก็ให้ปรับหน้าเทรดครับ ตัวเลขโซนนี้ก็ดูไว้นะครับ หนึ่งเก้าห้าห้า นะครับ หนึ่งเก้าห้าห้า ไม่ใช่ หนึ่งเก้าสี่ห้า นะครับ ก็ดูตัวเลขโซนนี้ไว้นะครับ ถ้ามีการหลุดลงมาให้ดูตัวเลขโซนนี้ หนึ่งเก้าห้าห้า แล้วก็ หนึ่งเก้าสามสอง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็มีตัวเลขสำคัญหลายตัวตั้งแต่วันจันทร์เลยนะครับ ก็ตัวเลขของ ไอ เอส เอ็ม Manufacturing มี Job Opening นะครับ ตัวเลขที่จะออกมาในวันอังคารตอน สามทุ่ม แล้วก็วันพุธนะครับ ทั้งช่วง หนึ่งทุ่ม แล้วก็ช่วง สามทุ่ม การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ การประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ โดยที่ปัจจุบันอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลาดก็คาดการณ์ว่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็รอดูนะครับว่าเฟดจะมีท่าทีอย่างไรในการขึ้นดอกเบี้ยสำหรับอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ Unemployment Claim ในวันพฤหัสนะครับช่วงหนึ่งทุ่มครึ่ง แล้วก็วันศุกร์ก็สำคัญสำหรับตัวเลข Non Farm ที่จะประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเช่นกันนะครับ อาทิตย์หน้าก็มีตัวเลขสำคัญออกมารัวๆตั้งแต่จันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะครับ ไม่ต้องพักหายใจกันเลยทีเดียว ดังนั้นจากกลยุทธ์ที่เราดูนะครับ ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจออกมาสำหรับอาทิตย์หน้านะครับ ตัวเลขสำคัญตัวเลขแรงๆทั้งนั้นนะครับ ถ้าไม่หลุดหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ที่เป็นแนวรับสำคัญ เรายังยืนอยู่หน้าบายอยู่นะครับ แต่ถ้าหลุดนะครับ เราก็ มีแผนสำรองที่ หนึ่งเก้าห้าห้า แล้วก็ หนึ่งเก้าสามสอง โซนนี้ถ้าหลุดอาจจะปรับหน้าเทรดเป็น sell นะครับ แต่ตราบเท่าที่ยังยืนอยู่นะครับ ก็ยังยืนหน้า buy นะครับ ดูการทดสอบที่ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ดูการเบรก สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ย่อปรับฐาน ก็เป็นจังหวะเข้า buy อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็รอ test ที่ สองศูนย์ห้าศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ หรือ สองศูนย์เจ็ดสี่ แล้วก็ลุ้นที่จะมีการเบรกทำ New High นะครับสำหรับอาทิตย์หน้าก็วางกลยุทธ์การเทรดไว้ประมาณนี้นะครับ ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการเทรด เทรดมีกำไรใช้ชีวิตให้มีความสุข พบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ